การไหว้พระราหู อันดับแรกต้องเตรียมของไหว้ราหูกันก่อน เนื่องจากดาวราหูมีเลข แปด เป็นสัญลักษณ์ และมีกำลังเท่ากับ สิบสอง ดังนั้นของไหว้ราหูจึงต้องเป็น แปด หรือ สิบสอง อย่างชนิด และต้องประกอบไปด้วยของคาวของหวานผลไม้ และเครื่องดื่ม ที่มีลักษณะเป็นสีดำที่ปรุงสุกแล้ว สามารถนำมารับประทานหรือดื่มได้โดยของดำที่นิยมนำมาบูชาราหู ได้แก่ หนึ่ง ไก่ดำต้ม สอง ปลาดุกย่าง สาม เหล้าดำ สี่ กาแฟดำ ห้า เฉาก๊วย หก น้ำโค้กหรือน้ำอัดลมน้ำหวานที่เป็นสีดำ เจ็ด ซุปไก่ แปด งาดำ เก้า ถั่วดำ สิบ ข้าวเหนียวดำ สิบเอ็ด สาหร่ายดำ สิบสอง ไข่เยี่ยวม้า นอกจากนี้ต้องเตรียมน้ำเปล่าหนึ่งถ้วย พร้อมดอกไม้สีดำ และธูปตามจำนวนของที่ไหว้เช่นหากไหว้แปดอย่างชนิดก็ใช้ธูปแปดดอก หากสามารถหาธูปดำได้จะดีมาก ขั้นตอนในการไหว้คือ ให้หันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ควรไหว้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้านาที เป็นต้นไป จุดธูปเทียนพร้อมเริ่มด้วยการตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยการท่องบทสวดดังนี้ บทสวดบูชาพระราหู กินุสันตรมาโนวราหูสุริยังปมุลจสิสังวิครูโปอาคัมกินุพีโตวัติทสิ สัตถาเมภเลมุทธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิคิโตมหิต โนเจมุญเจยะสุริยันติกินุสันตรมาโนวราหูจันทังปมุลจสิสังวิครูโปอาคัมกินุพีโตวัติถะสีติสัตถาเมภเลมุทธาชีวันโตนสุขังละเพพุทธคาถาพิคิโตมหิตโนเจมุญเจยะ จันทิมันติ พระคาถาสุริยบพา กุเสตมะกุเสโตละละมะโตละโมโทละโมมะโทละโมมะโทละมะโตงเหติมะเหกุต พระคาถาจันทบัพพา ยัตถตังมะมะตังทยตวะตังมะมะตังวติตังสกมกาเสสตังกาติยังมะมะ ยติกา คำถวายของบูชาพระราหู นะโมเมพระราหูเทวังทูปทีปะจะปุผังสักการะวันทนังสุปพยัญชนะ สัมปันนังโภชนานัง สาลีนัง สปริวารังอุทกังวารัง อาคฉันตุ ปริพุนชันชันตุสัพพทา หิตายะ สุขายะพระราหูเทวา มหิธิกา เตปิอัมหนุรักษ์ ขันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจะ ข้าแต่พระราหูเทพแห่งโชคลาภันสัตว์ที่สูงสุดข้าขอบูชาท่านด้วยของดำ แปด หรือ สิบสอง อย่าง ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากโรคภัย และอันตรายใดๆ ขอให้ท่านประทานพรโชคลาภความร่ำรวยทั้งหลายทั้งปวงให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด คาถาบูชาพระราหู ท่อง สิบสอง จบ คพุทธปันทูธรรมวะ ขา จากนั้นกล่าวชื่อนามสกุลขอบูชาพระราหูด้วยของดำ แปด หรือ สิบสอง อย่าง ขอให้อิทธิพลของดาวราหูจงส่งผลดีแก่ดวงชะตาของข้าพเจ้า ขอให้ได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคร้ายใดๆ ขอให้เกิดความสุขในครอบครัว ขอให้ดาวราหูประทานพรโชคลาภและความสำเร็จแก่ข้าพเจ้าอธิษฐานเรื่องอื่นๆ ที่ปรารถนา คาถาลาของไหว้ เมื่อธูปใกล้หมดให้ลาของไหว้และสวดเสสังมังคลายาจามิจากนั้น สามารถนำของไหว้มารับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลได้เลยหรือจะนำไปอาบไปดื่มก็ได้ โดยก่อนรับประทานหรือนำไปดื่มไปอาบให้ท่องคาถาคพุทธปันทูธรรมวคัตตามแบบฉบับของวัดศรีสะทองต้นตำรับการไหว้พระราหู หากเราขอพรและสักการะท่านได้อย่างถูกวิธีท่านจะดลบันดาลให้คุณพบเจอแต่โชคลาภความสำเร็จความร่ำรวยความเจริญก้าวหน้ารวมถึงชีวิตมีแต่ความสุขความสมหวังอย่างแน่นอน